อ่านะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องปฏิทินถิ่นอีสานแล้วครับอ่าครับ วันนี้ครับสิพาทุกคนนะครับ มาเบิ่งงัวออกลูกเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น งัวผมนะครับ ที่ครบกำหนดคลอดแล้วครับวันนี้ นี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ นะงัวก็ได้เจ็บท้องนะครับ ออกลูกวันนี้ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยครับ นะครับ เอาละครับ เริ่มออกมาแล้ว คนครับ
ออกไม่ได้เป็นอย่างไรเปลี่ยนกันแบบนี้ ออกวันนี้ อืม
แม่นแม่นแม่นพอมันตัวนี้บ่ที่เอามาทับตัวน่ะ
เออใช่แล้ว
ตัวนี้เนี่ย
อืมต้องไปติดอะไรอย่างนี้ ต้องทับสองตัว ติดตัวแรกกับติดตัวที่สอง
ครับ ทับโตนะครับ ผสมโตนะไว้นะครับ ประมาณเดือนธันวาคมนะครับ ตอนนี้ก็กันยาประมาณเก้าเดือนครบเก้าเดือนแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ เห็นขาออกมาแล้วครับ เป็นขาหน้า ครับ พ่อเขาแดงครับ แม่เขาก็แดงนะครับ มาเบิ่งลูกนะครับสิ ออกแดงคือพ่อกับแม่บ่ ครับ เอาเบ่งเร็วเบ่งเร็ว
อือ พักกันพักกันหนีเลยคำแพง
นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
อือโอ้ อย่าอย่าอย่าเพี้ยนเลยอย่าอย่า
แม่มัด สั้นๆนะ
อืมลูกกัน
นะครับ ก็มีสมาชิกนะครับ มาลุ้นนำกันหลายอยู่ครับนี่ ครับ อันนี้ออกอยู่ในคอกนะครับนี่ เพราะว่าข้างนอกฝนตก
อือ อือ
เบ่งเร็วเบ่งเร็ว
อือ แล้วมันลุกกันเหรอ มันลุกกัน ไปแดงไป ลุกก็ละลุกอือ
ลูกเบ่งเร็วลูกเบ่งเร็ว ครับ
อือเออใช่ออกแล้ว
อ่าอ่า
อืม
เออ เบ่งเร็วเบ่งเร็ว
อือ อือ
ครับ เห็นเป็นสองขาหน้าออกมาแล้วนะครับ เออ อืดนั่นละเบ่งเบ่ง อืบ อืบเออ
อ๋อ อืมเออ พักกันเลยพักกัน อืม
นี่ครับเขาก็เบ่งนะครับก็เสียพลังงานไปหลายอยู่นะครับ
อืม
เริ่มเห็นหัวออกมาแล้วครับ
อือเออ ออกแล้วล่ะเออ
เออเออเบ่งกันดู
เออเออเออ
เออ
เอออ
อืบ
ือเออ
เออ
เออเออ
มานะครับ เออเริ่มพ่นไหลออกมาแล้วครับหัวไหลออกมาแล้ว
อือ
อืบเอา เอาเป็นไงดูอืบอืบ
เออ
อือ นะครับต้องซอยประคองนะครับอืบ นะครับ เป็นช่วงหัวไหลนะครับเขาสีใหญ่
อืม
ครับพันพ้นหัวไหลไปแล้วก็ออกง่ายแล้วครับ อืบเออนั่นละ
เอามายังลูกนี่
เบ่งเร็ว อืบเออ อืบ เออ อืบนะครับพ้นหัวแรกมาแล้วครับออกง่ายแล้วนะครับอ่าเหลือ นี่ครับ ลืมตาดูโลกครั้งแรกนะครับนี่ นะครับ อ้าวนะครับออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว นะครับปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
เอาขามาไหมลูก
นะครับ
จบ
ตัวผู้อีกแล้ว
ถ้าไม่หูขาไปเป็น
เดี๋ยว
มันตีบักบักแหลกกัน
อ่า นี่นะครับ โอ้
ตัวแรก
โอ้นะครับ
เออ
คุณนะครับ สมัครนำคำนะ นะครับ โอ้ออกมาแล้วนะครับนี่ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนี่ครับ
หลายกิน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  เก็บมัดมือเลย
นะครับ เนี่ย ต้องเซ็ตโตให้เขานะครับเซ็ตน้ำคำออกนะครับ แล้วก็แกะเล็บ
เก็บ
ตัวผู้ เอานะครับยืนยันนะครับว่าเป็นตัวผู้ ตัวผู้อีกแล้วนะครับนี่
อี ลูกเบอร์นั่นเลยนะ ของอีเทียม
นะครับต้องแกะเล็บออกให้น้ำนะครับ นะครับก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับอืม
สิงโตสิงโต
นี่ครับนี่
สิงโต
นะครับ
ลูกโบ
อันนี้เป็นผสมโตนะครับนี่นะครับ ผสมโตไว้
สิงโตสิงโต
ก็ครบเก้าเดือนแล้วนะครับก็ครบกำหนดคลอด
แก่แม่นี่
นี่ครับ ยืนยันนะครับเป็นตัวผู้นะครับ ตอนนี้สีก็ยังออกแดงอยู่ครับบ่รู้ว่าตอนใหญ่ขึ้นไปสีสีเป็นจั่งใด
สิงบักสิง สิงไอ้สิง ลูก
<laughs> สมัครนำคำ
สิงโตไอ้สิงโต